สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับครับคลิปนี้ตอง8ก็ จะพามาดู หัวมันนะครับจะพามาดูหัวมัน อายุ7เดือนนะครับมันอายุ7เดือนนะครับเป็นสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับปลูกดินทรายนะครับดินโคกหรือว่าดินขาวนะครับดินทรายดินโคกดินขาวดินอันเดียวกันนะครับ ครับจะพามาดูความดกนะครับ เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์โบราณนะครับเกษตรศาสตร์โบราณที่มีกิ่งเยอะๆนะครับ แปลงนี้นะครับเขาทั้งหมด25ไร่นะครับเขาใช้สูตรเดิมนะครับการใส่ปุ๋ยนะผมจะมาบอกวิธีมาแนะนำ สูตรปุ๋ย การใช้สูตรปุ๋ยนะครับก็คือ ปุ๋ยนะครับอาจจะถ้าบอกนะครับอาจจะรู้นะครับว่าเป็นปุ๋ยอะไรนะครับ <coughs> ก็หมายถึงว่า ถ้าบอกก็จะร้องอ๋อเลยนะครับว่า เนี่ยครับเขาใช้ มาเกือบทุกปีนะครับแล้วเขาก็ได้ผลผลิตลักษณะนี้นะครับ หัวอาจจะใหญ่ไม่เสมอนะครับแต่ความดกนะครับให้ดูความดกนะครับเพราะประมาณ7เดือนนะครับเนาะ หัวอาจจะไม่ใหญ่แต่ให้ดูความดกนะครับอาจจะไม่ใหญ่เสมอแต่ให้ดูความดกนะครับ คือแปลงนี้นะครับเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันในรายละเอียดของการดูแลนะครับหมายถึงว่าการดูแลเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยเขาก็ไม่ได้มีปุ๋ย วิเศษอะไรมากมายนะครับ เขาใช้นะครับจะบอกเลยนะครับว่าเขาใช้ปุ๋ยจากขี้หมูนะครับปุ๋ยจากขี้หมูก็อย่างที่เราพอรู้ๆนะครับนะว่าปุ๋ยขี้หมูมันจะมีทั้งปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด ปุ๋ยขี้หมูตากแห้งแล้วก็ น้ำหมัก ขี้หมูนะครับน้ำหมักขี้หมูที่เราเอามาฉีดนะครับคราวนี้เขาก็ใช้ลักษณะนี้นะครับแต่เขาใช้เลือกใช้ต่างเวลาต่างวาระกันนะครับหมายถึงว่า ใช้ ปุ๋ยขี้หมูนะครับ คนละ ชนิดคนละประเภทต่างเวลาและต่างวาระกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็นะครับก็จะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าประโยชน์ของปุ๋ยคอกนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2หลักใหญ่ๆนะครับก็คือ ข้อ1นะครับมันจะช่วยปรับปรุงดินแล้วก็ปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพของดินบางประการนะครับแล้วยังจะช่วยการเจริญเติบโตและความอยู่รอดของไส้เดือนดินนะครับ ข้อ2นะครับก็คือทำให้ธาตุอาหารนะครับทำให้ธาตุอาหาร ของพืชในลักษณะ มีความต่อเนื่องนะครับก็คือการให้ธาตุอาหารของพืชนะครับ ในลักษณะต่อเนื่องมีประสิทธิภาพในระยะยาวนะครับและนานกว่าปุ๋ยเคมีที่เราใช้นะครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีนั้น ปีต่อปีนะครับมันจะไม่มีการสะสมนะครับมันก็จะละลายออกไปนะครับ เนี่ยครับนะแปลงนี้นะครับเขาใช้ทั้งปุ๋ยขี้หมูที่เป็น ขี้หมูตากแห้งนะครับแล้วก็ ขี้หมูน้ำหมักขี้หมูนะครับ ใช้ทั้ง2อย่างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเขาใช้ต่างวาระและต่างเวลานะครับ ไม่ว่าจะปุ๋ยอะไรนะครับนะถ้าเกิดเรา ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราใช้ปุ๋ย ใช้ถูกเวลาของพืชถูกช่วงเวลาที่พืชต้องการนะครับถูกช่วงเวลาที่พืชต้องการนะครับมันก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดของปุ๋ยชนิดนั้นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับแปลงนี้เขาเป็นคนค่อนข้างพิถีพิถันนะ เขาก็ไม่ได้ตามกระแสเขาไม่เคยตามกระแสนะครับว่าปุ๋ยชนิดดีๆเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยตามกระแสนะครับแต่เขาจะยืนหยัดตรง ขี้หมูนะครับเพราะว่า <coughs> อย่างที่บอกครับขี้หมูก็หาง่ายนะครับหาง่ายหาไม่ยากนะครับทุกวันนี้ หาง่ายกว่าขี้ไก่ซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าขี้ไก่นะครับกว่าจะได้เอามาก็ต้อง รอคิวนะครับต้องรอคิวโอ้โหรอลายเป็นบางทีรอเป็นเดือนนะกว่าจะได้เอามาลงนะครับ แล้วแปลงนี้เขาใช้ขี้หมูนะครับคือช่วงแรกนะครับช่วงแรกๆนะครับเขาจะใช้น้ำหมักขี้หมูก่อนนะเขาจะใช้น้ำหมักที่ได้จากขี้หมูหมักนะครับ เขาจะมาฉีดช่วงในระยะ มันของเขานะครับเริ่มงอกตาแดงๆนะครับเริ่มงอกตาแดงๆนะครับ ก็ลองไปสังเกตครับพอเราปลูกมันแล้วมันจะเริ่มงอกตาแดงๆออกมานะครับนะนั่นแหละครับเขาจะใช้น้ำหมักขี้หมูฉีด เข้าไปที่ โคนต้นนะพูดง่ายๆก็คือโคนต้นอะไรนะครับนะโคนต้นไปเลยครับก็จะช่วยในการเร่งรากนะครับก็จะช่วยในการเร่งราก ของมันสำปะหลังของเราด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่า ในธาตุปุ๋ยนะครับในธาตุอาหารในปุ๋ยขี้หมูนะครับธาตุอาหารในปุ๋ยขี้หมูนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันเยอะนะครับก็มีอยู่ประมาณ10กว่าชนิดนะอย่างที่ มันสำปะหลังต้องการก็มี NPK นะครับ NPK นี่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันสูงนะครับ13ชนิดก็จะมีพวก มีทั้ง NPK นะครับมีทั้ง พวกอะไรนะครับพวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับส่วนพวกสารอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารเสริมก็จะเป็นพวกเหล็กแมกนีเซียมแมงกานีสนะครับสังกะสีทองแดงโบรอนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจำได้ไม่ครบนะเพราะว่ามัน10กว่าธาตุนะครับ พอเขาฉีดได้ช่วงตาแดงๆนะครับเพื่อเป็นการเร่งรากนะครับเพื่อเป็นการเร่งรากนะเขาจะฉีดอยู่ตาแดงๆเขาจะฉีดช่วงการเร่งรากครับ ก็ถามนะครับว่าทำไม <coughs> ในขี้หมูน้ำขี้หมูมัน ถึงช่วยในการเร่งราก นะครับถ้าคนที่เคยทำก็จะรู้นะครับถ้าคนที่เคยศึกษามาก็จะรู้นะครับเพราะว่า ในธาตุอาหารในปุ๋ยขี้หมูนะครับที่ เรา เอาน้ำมาหมักแล้วนะครับมันจะมีไนโตรเจนนะครับสูงนะครับถึง 2.69% นะครับมีฟอสฟอรัส 3.42% นะครับและมีตัว K นะครับก็คือโพแทสเซียม 1.12% นะครับต่อ1ลิตรนะครับต่อน้ำหมักขี้หมู1ลิตรนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าธาตุไนโตรเจนก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับนี่แหละครับนะครับสาเหตุที่ใช้น้ำหมักขี้หมูเร่งรากไปก่อนนะครับพอช่วงระยะที่2นะครับ ก็จะยังใช้นะครับช่วงระยะที่2ก็จะยังใช้ น้ำหมักขี้หมูเหมือนเดิม แต่เขาจะ ไม่ฉีดที่ต้นแล้วนะครับเขาจะไม่ฉีดที่ใบแล้วนะครับ ช่วงฉีดรอบ2นะครับช่วงใช้น้ำหมัก ขี้หมูนี่ รอบ2นะครับจะอยู่ประมาณมันประมาณอายุ1เดือนกว่าๆนะครับ1เดือนกว่าๆก็ประมาณว่ามันออกได้ทัก2ใบกว้างๆหน่อยนะครับประมาณมันออกได้2ใบกว้างๆนะครับแต่เขาจะไม่ฉีดโคนต้นเขาจะไม่ฉีดทางใบนะครับเขาจะใช้วิธีการ หยอดนะครับเดินหยอดหมายถึงเห็นไหมครับหัวสเปรย์ที่เราฉีดนะมันจะใช้ฉีดใช่ไหมแต่เขาถอดออกแล้วเขาก็จะเหลือแต่สายยางแล้วเขาก็จะเดินหยอด เหมือนเราเดินหยอดนะหยอดสลับกันซ้ายขวาทีละต้นทีละง่าวทีละง่าวก็คือไม่ต้องถึงกับว่า ทุกคนต้นครับเพียงแต่ให้มันอยู่ในรัศมีของระหว่าง ใกล้ๆนะใกล้ๆโคนต้นไม่ต้องถึงกับจุ่มนะครับเขาบอกนะครับอันนี้เขาบอกเลยนะผมก็นั่งคุยกับเขามาแล้วนะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปถึงกับหยอดโคนต้นและไม่จำเป็นต้องทุกต้นนะครับเดี๋ยวมันจะซึมลงไปในดินเองนะครับเพราะว่า เวลาเราหยอดไปให้มันอยู่ระหว่างใกล้ต้นมากที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้นะครับอันนี้คือสูตรสำเร็จของเขานะครับเนี่ยครับดูความดก ดูความดกนะครับดูความดกซะก่อนนะครับดูความดกและดูความใหญ่นะครับ พอช่วงระดับอันที่3นะครับ อันที่3นะครับ อ๋อก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ทำไมนะครับทำไมพอมันสำปะหลังเราแตก ใบแตกกิ่งออกมาได้2กิ่ง <coughs> ก็ประมาณมันประมาณ1เดือนกว่านะ ทำไมเราบางคนมาทำไมไม่ฉีดโคมใบไปเลยทำไมไม่ฉีดทางใบไปเลยต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าหากเราฉีดทางใบนะครับถ้าหากเราฉีดทางใบนั้น ฉีดน้ำหมักขี้หมูทางใบนะครับ คือ มันจะได้รับ คือง่ายๆคือมันจะกินมากเกินไปนะครับนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่า ประโยชน์นะครับมันอาจจะได้ใช้ประโยชน์ได้ไวได้เร็วนะครับแต่การที่เราฉีดทางใบนะครับก็ที่รู้กันอยู่นะครับว่าน้ำหมักขี้หมูนะครับมันมีไนโตรเจนค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จึงมีโอกาสนะครับที่จะทำให้มันสำปะหลังของเราบ้าใบขึ้นต้นนะครับ บ้าใบขึ้นต้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ปริมาณหัวที่ได้นะครับมันจะ ไม่ดกนะครับมันจะไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็จะไป หนักทางใบนะครับเนี่ยครับ อันนี้จากสูตรของเขานะครับแต่คนอื่นผมก็ไม่รู้นะแต่อันนี้สูตรของแปลงนี้นะครับสูตรของแปลงนี้จริงๆนะครับเขาจะไม่ฉีดโคมเขาจะไม่ฉีดทางใบนะครับ เนี่ยครับก็จะได้อย่างนี้นะครับส่วน <coughs> ระยะที่3นะครับระยะที่3ที่เขาจัดการนะครับเขาจะให้ปุ๋ยขี้หมูนะ3ระยะ ระยะที่3นะครับมันจะเป็นช่วงระยะประมาณ2เดือนกว่าๆนะ คือก็ใบเริ่มจะแตกกว้างนะครับหญ้าเริ่มจะรกแล้วนะการเกาะรากก็จะ ดีขึ้นนะครับการแตกรากการยึดเหนี่ยวก็จะดีขึ้นนะครับช่วงนี้แหละครับนะเขาจะใช้ขี้หมูนะครับขี้หมูตากแห้งนะขี้หมูตากแห้งนะเขาจะโรยนะครับ เขาจะโรย กลางร่องนะครับกลางร่องที่แบบนึกออกนะครับกลางร่องนะครับกลางร่องมันเลยนะที่เราเดินได้นะที่เราเวลาเราเดินฉีดยาเราก็เดินกลางร่องมันนั่นแหละครับเขาจะใช้ขี้หมูโรยกลางร่องขี้หมูแห้งนะครับโรยกลางร่อง แล้วเขาจะใช้รถแถกหญ้านะครับใช้รถแถกหญ้า แทกกบไปเลยครับก็เปรียบเสมือน1การพรวนดิน2เปรียบเสมือนการกำจัดวัชพืชไปในตัวแล้วก็ได้ไถกลบ ปุ๋ย ขี้หมูแห้งไปด้วยนะครับเนี่ยครับนี่คือสูตรสำเร็จ3ข้อนะครับสูตรสำเร็จ3ข้อของเจ้าของไร่แปลงนี้นะครับเขาทำมาทุกปีนะครับก็ไม่มีใครถามก็ไม่มีใครสอบถามก็เห็นแต่เวลาผ่านไปผ่านมาก็เห็นแต่ว่าดกได้เยอะดกได้เยอะดกจนไม่มีที่ออกนะหัวจนจะไม่รู้ไปเกาะตรงไหนมันเยอะเกินนะครับนะก็ไม่มีใครถามจน เนี่ยนะผมมาลงถอนแปลงนี้ปีนี้นะผมก็เลยตัดสินใจลองถามดูเพราะผมคิดแล้วนะว่ามันคงจะไม่ใช่ การฉีด ฮอร์โมนอะไรมากมายนะเพราะผมก็ ผ่านมาประจำนะแปลงนี้ผ่านมาประจำแล้วก็รู้จักกันดีนะครับก็ไม่ค่อยเห็นแกมาฉีดฮอร์โมนนะครับนะ เพียงแต่ว่านะครับอัตราของความใหญ่นะครับขนาดของความใหญ่อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะว่าแกไม่ได้เร่งฮอร์โมนอะไรนะครับแต่เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับแปลงนี้นะครับตอนนี้นะครับ2บาท แกได้2บาท79นะตีว่า2บาท80นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งเต็มป้ายนะครับแต่ว่าพอไปตรวจแล้วไอ้คนวัดแป้งมันก็เลื่อนลงนะที่จริงมันก็ไปได้อีกนะมันจะเต็มป้ายแล้วก็มันเขาก็เลื่อนลงนะครับ ก็นี่แหละครับนะ อย่างว่าแหละครับนะเราไปขายเราก็ต้องยอมเสียเปรียบนะที่จริงนะเกษตรศาสตร์เนี่ยแปลงนี้ครับเต็มป้ายนะที่คุยกับเขานะที่คุยกับแกนะแกก็ไปยืนดูเขาวัดแป้งนะ แต่พอมันจะเต็มเขาก็เลื่อนลงเขาก็เคาะลงนะเขาก็เลยให้มาได้มา2บาท80นะครับ2บาท80กิโลละ2บาท80นะครับ25ไร่นะครับก็โอ้ยังตอนยังถอนไม่เสร็จนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้กี่ร้อยตันนะครับยังไม่รู้ว่าจะได้กี่ร้อยตัน ก็เดี๋ยวจะมีคนถามนะครับว่าทำไมเรา <coughs> ต้องใช้ขี้หมูแห้งโรยนะครับทำไมต้องใช้ขี้หมูแห้งโรยทำไมเราไม่ฉีดโคมใบก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเราฉีดโคมใบเนี่ยนะทั้ง ฟอสฟอรัสกับไนโตรเจนมันสูงนะครับพอมันสูงแล้วมันก็จะทำให้ มันสำปะหลังของเราต้นงามเกินต้นใหญ่สูงแล้วก็บ้าใบนะครับไม่ลงหัวนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับทำไมไม่ใช้ขี้ทำไมต้องใช้ขี้หมูแห้งถ้าเกิดเราใช้ขี้หมูเปียกนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกชนิดอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันไม่แห้งนะถ้ามันไม่แห้งเมื่อเราโรยลงไปในดินนะครับมันจะไปเกิดผลกระทบตอนมันสำปะหลังของเรานะครับ มันจะไปเกิดผลกระทบต่อมันสำปะหลังของเราก็คือในช่วงระหว่างการย่อยสลายของปุ๋ยคอกนะครับจุลินทรีย์ในดินนะครับมันจะดึงเอาไนโตรเจนจากมันสำปะหลังหรือว่าจากพืชของเรานะครับไปช่วยในการย่อยสลาย ปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสนะครับมันสำปะหลังของเรานะครับมันจะขาดไนโตรเจนนะครับเพราะมันจะต้องดึงไนโตรเจนไปช่วยการย่อยสลายขี้หมูนะครับ ก็ทำให้ช่วงที่ กำลังสร้างใบนะครับมันของเราก็จะขาดไนโตรเจนใบจะเหลืองและใบจะร่วงนะครับแถมบางครั้งนะครับจุลินทรีย์ที่เกิดจากปุ๋ยคอกที่มันไม่แห้งนะมันอาจจะไปกัดกินรากของมันสำปะหลังของเราทำให้มันสำปะหลังของเรา เน่าแล้วก็ยืนต้นตายได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับนะ ทางใบนะครับก็ฉีดได้นะครับฉีดได้แต่ควรจะฉีด มันสำปะหลังในช่วงที่5 เดือนเป็นต้นไปนะครับอยู่อย่าต่ำกว่า5 เดือนเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็น มันสำปะหลังของเรานะมันจะเป็นช่วงที่ในหัวของมันมันจะสร้างหัวแล้วมันก็จะเริ่มมีน้ำในหัวแล้วมันก็จะกำลังสร้างแป้งมันก็จะไปช่วยน้ำขี้หมูนะมันก็จะไปช่วยในการสร้างแป้งทำให้แป้งของเราดีเปอร์เซ็นต์เปี้ยนะครับนะต้องฉีดนะครับจำไว้นะครับถ้าฉีดน้ำหมักขี้หมูต้องฉีด อย่าต่ำกว่า5เดือนสำหรับในมันสำปะหลังไม่งั้นขึ้นต้นขึ้นใบแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้กับเกษตรศาสตร์แล้วก็วิธีการนะครับฝากไว้กับพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ กับวิธีการใช้ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้หมูแล้วก็น้ำหมักขี้หมูให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับทำ3อย่างนะครับทำ3อย่าง1นะครับ ฉีดตอนตาแดงๆนะครับฉีดน้ำหมักขี้หมูตอนตาแดงๆ2พอได้1เดือนกว่าๆเราฉีดเราหยดน้ำนะเราหยดน้ำหมักขี้หมูตามโคนต้นนะครับพออันดับ3นะครับ2เดือนกว่า2เดือนกว่าเราก็นะครับใช้วิธีการโรยขี้หมูแห้ง กลางร่องมันนะครับแล้วเราก็ใช้รถแถกหญ้านะครับเข้าไปแถกตามนะครับเพราะว่าก็ช่วยกำจัดหญ้าในร่องมันแล้วก็ ช่วยพรวนดินแล้วก็ไถกลบนะครับไถกลบขี้หมูแห้งที่เราโรยไปด้วยนะครับก็จะได้แบบนี้แหละครับนะครับนะก็ลองไปทำดูนะครับเพราะว่าเขาทำมาทุกปีเขาได้แบบนี้นะครับก็ไม่เคยมีใครมาสอบถามเขานะผมก็เลยเข้าไปสอบถามเขานะก็บอกสูตรนะครับเหมือนเขาจะไม่อยากบอกนะแต่เขาก็บอกแล้วนะครับ ก็นะครับผิดเป็นครูเรียนรู้เอานะครับผิดเป็นครูเรียนรู้เอานะครับการทำการเกษตรปัจจัยหลักก็ดินต้องดีนะครับดินต้องดีน้ำต้องพอเพียงนะครับนะก็จะอยู่ได้นะครับลักษณะนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปตามกระแสนะอย่างที่บอกตามกระแสไม่ไหวนะครับนะเพราะว่าปุ๋ยมันก็ นะปุ๋ยทุกชนิดนะมันก็ปุ๋ยตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่เอามาผสมแล้วก็เอามาโฆษณานะครับมันก็เกินความเป็นจริงนะครับเราเอาอยู่กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับขี้ๆนี่แหละครับนะเกี่ยวกับขี้ๆนะครับเราเอามาใช้ได้นะครับเห็นไหมครับผลของการใช้ขี้หมูน้ำหมักขี้หมูอย่าลืมนะครับเราต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรไม่ว่าจะทำการเกษตรชนิดใดถ้าเรารู้ จากช่วงเวลาที่พืชต้องการนะครับเราใส่เพียงนิดเดียวนะครับพืชก็จะเจริญเติบโตและจะให้ผลผลิตกับเรา คุ้มนะครับคุ้มค่า ทั้งการลงทุนต้องบอกก่อนนะครับว่าปุ๋ยขี้หมูนะครับมันจะอยู่ที่ตันละ 1,500 บาทนะครับตันละขี้หมูแห้งนะครับตันละ 1,500 บาทนะครับหรือไม่ก็เป็นกระสอบก็จะกระสอบละ10กิโลก็อยู่ละกิโลละบาทนะครับลองหาดูนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ